อยากให้เห็นวิดีโอก่อนสครับผิวกับหลังสครับผิวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะไป
สวัสดีจ้าทุกคนมาดามเม้าท์จ้ะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เจ๊เก็บผลรีวิวการใช้มาส์กมะขามสูตรต้นตำรับของเจ้านางเอาไว้ 2 อาทิตย์นะคะทุกคนคือมันดีมากเจ๊ก็จะบอกวิธีการดูแลผิวของเจ๊แล้วก็ขั้นตอนการลงสกินแคร์ด้วยนะจ๊ะผิวสวยๆอย่างนี้ดูแลกันยังไงตามมาดูเลยจ้า
เจ๊ขออธิบายก่อนว่าทำไมเลือกเอาตัวมาส์กมะขามของเจ้านางมารีวิวให้ดูนะคะ คือตัวมาส์กมะขามเนี่ยเป็นอะไรที่เจ๊ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วทั้งกับหน้าแล้วกับตัวไม่ว่าจะเป็นพวกผิวตูดผิวหลังผิวข้อศอกอะไรพวกนี้คือใช้เป็นประจำอยู่แล้ว กับหน้าเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ต้องหามาส์กที่มันแบบว่ามีความละเอียดอ่อนหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันมีความถ้าพูดตรงๆก็คือแพงแหละเพราะว่ามาส์กมะขามที่มันมีอนูละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปยิ่งราคาสูงใช่ปะแต่พอเจ้านางส่งมาให้เจ๊อะตัวนี้นะคะ เจ๊ก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจ จริงๆแล้วว่าเจ๊มีของที่ส่งมาให้ที่บ้านอะค่อนข้างเยอะมาจะเป็นพวกมาส์กหรือสกินแคร์ต่างๆใช่ป่ะแต่เหตุผลที่เลือกมาส์กเจ้านางมาทำรีวิวให้ดูจากกองพัสดุอันเยอะแยะมากตะแปะไก่ของเจ๊นั้น เพราะว่าความเป็นเจ้านางของเขาแหละคือเจ้านางเนี่ยใน mindset ของเจ๊ก็คือเป็นเครื่องสำอางที่ถูกและดีใช่ป่ะตั้งแต่สมัยแป้งจนมาถึงอายไลเนอร์จนมาถึงที่เขียนคิ้วคือของเขาเป็นของถูกและดีเกือบทุกอย่างเลยนะคะพอเห็นตัวนี้ปุ๊บเจ๊ก็เลยมองว่าเอ้ยด้วยความที่เป็นเจ้านางก็เลยเอามาลองใช้ดูแล้วก็เก็บผลรีวิวนะคะการเก็บผลรีวิวของเจ๊ไม่ใช่เก็บผลรีวิวแค่ความรู้สึกนะเจ๊ใช้กล้อง microscope เดี๋ยวให้ดูกล้อง microscope ตัวนี้มันจะเป็นกล้องขยายทุกคนกล้องที่คล้ายๆกล้องจุลทรรศน์แต่ว่าไม่ได้ขยายได้มากเท่ากล้องจุลทรรศน์นะแต่มันก็สามารถขยายให้เห็นลึกถึงรูขุมขนได้เลยนะคะว่าสภาพเป็นยังไง แล้วเจ๊ก็เก็บสภาพผิวก่อนที่จะเริ่มต้นใช้ตัวมาส์กมะขามนะคะในวันที่ 25 สิงหาคม นี่ก็จะเป็นสภาพผิวที่สันจมูกทุกคนเพราะว่าสันจมูกช่วงนี้มันจะมีสิวเซียนเยอะใช่ป่ะแล้วสิวอุดตันเยอะเงี้ยแล้วก็นี่ก็คือสภาพผิววันที่ 9 กันยาเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันมีความลดน้อยลงตัวขนาดของไขมันอุดตันมันน้อยลงด้วยนะคะนี่คือการใช้2ครั้งอาทิตย์ละ1ครั้งของเจ๊นะคะ เห็นผลการใช้งานไปแล้วเจ๊พามารู้จักผลิตภัณฑ์กันนิดนึงจ้ะ มาส์กมะขามตัวนี้นะทุกคนชื่อเต็มๆคือเจ้านาง Original Tamarind Scrub and Mask นะคะเป็นมาส์กมะขามสูตรต้นตำรับนะคะตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมเดี๋ยวเจ๊พลิกส่วนผสมหลังกล่องให้ดูเลยนะเพราะว่าสิ่งใดๆที่ลงหน้าเราควรรู้ว่ามันคืออะไรประกอบมาจากอะไรเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาของเราไหมแล้วเราจะแพ้ไหมนั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% เต็มเลยนะคะ Active Ingredient ของเขาตัวแรกเลยก็คือมะขามใช่แล้วเพราะว่าหน้ากล่องเป็นมะขาม Active Ingredient ตัวแรกก็ควรจะเป็น มะขามนั่นเองนะคะทุกคน มะขามมีสารสำคัญที่เรียกว่า AHA นะจ๊ะ หรือภาษาอังกฤษบอกว่าดูมีความรู้ Alpha Hydroxy Acid นั่นเองค่ะทุกคน AHA คุ้นๆไหมตัว AHA เนี่ยมันก็จะมีสรรพคุณในการช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้มันหลุดลอกออกมา เจ๊ว่าอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามะขามมี AHA ใช่ป่ะ แต่ว่ามันมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นพวกวิตามินที่ช่วยบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมผิวไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนโบราณหรือรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเนี่ยเขาใช้มะขามในการอาบน้ำแล้วขัดผิวนะคะ วิตามินที่มีอยู่ในมะขามเนี่ยก็เช่นวิตามิน A วิตามิน B2 วิตามิน C กรดทาริก กรดซิตริก แคลเซียม ฟอสฟอรัส นอกจากนั้นจะมีไขมันอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วตัวนี้นี่เองที่จะทำให้ผิวหลังการขัดจากมะขามเนี่ยมันไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ส่วนส่วนผสมที่ 2 ของเขาก็คือนมสดนะจ๊ะ นมสดเป็นอะไรที่มีไบโอตินแล้วก็วิตามินเยอะมากเลย ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้ผิว ช่วยต่อต้านริ้วรอยทำให้ผิวดู firm ดูกระชับ ดูรูขุมขนเล็กลงด้วยนะคะ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นขมิ้นนะคะ ขมิ้นเนี่ย โอ้โห ขมิ้นนี่รู้อยู่แล้วป่ะ ขมิ้นเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเยอะมากเลยนะทุกคน มีทั้งวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C วิตามิน E แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และที่สำคัญคือในขมิ้นเนี่ยมีสารกลุ่มที่เรียกว่าคูมินอยด์ทุกคนที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว แล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ ตัวถัดมานะคะ น้ำผึ้งก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นราชินีแห่งการบำรุงผิวป่ะเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยประกอบด้วยเอนไซม์แล้วก็วิตามินเยอะแยะเลยจากพวกเกสรดอกไม้นั่นแหละทุกคน หลักๆก็จะมีพวกแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ไนอาซินนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยน้ำผึ้งยังจะมีกรดอ่อนๆที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าออกไปทำให้ผิวใสขึ้น แล้วก็ยังช่วยทำลายพวกแบคทีเรีย สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาของผิวด้วยทุกคน อันนี้ก็คือทั้ง 4 ตัวที่เป็น active ingredient ของเขานะเขาเขียนมาในตัวส่วนผสมตรงนี้เลยตึ๊บเลยนะจ๊ะ เรารู้ส่วนผสมกันแล้วเนาะนี่ไม่ใช่เป็นการพาเยินเยอะนะแต่เจ๊อยากให้รู้ว่าเฮ้ยทุกอย่างก่อนที่มันจะลงผิวหน้า เราควรจะรู้นะว่ามันประกอบด้วยอะไร คือการสครับผิวหน้ามันเป็นอะไรที่โอ้โหเราต้องรู้ละเอียดมากนะจ๊ะเจ๊ก็จะพยายามแบบดูส่วนประกอบของมันว่าเป็นมีสิ่งที่เจ๊แพ้ไหมมีพวกน้ำหอมหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยที่เราแพ้ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าให้แน่ใจเลยอย่างเงี้ยเจ๊ก็จะพยายามเลือกดูเป็นสครับที่มาจากพวกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะเริ่มล้างหน้าให้ดูเลยแล้วกันนะการแต่งหน้าของเจ๊แม้จะอยู่บ้านเจ๊จะลง primer กับ base makeup ทุกครั้งนะเพราะว่ามันเป็นการทำคลิปกับกล้องอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าซูมแบบชัดมากฉะนั้น makeup ต้องกริบจริงๆผิวต้องดีจริงๆฉะนั้นเจ๊จะลง base makeup แล้วก็ primer ทุกครั้งถึงแม้ว่าไม่ได้ไปไหนนะคะฉะนั้นการล้างต้องล้างอย่างระมัดระวังมากเพราะว่าทั้ง base makeup ทั้ง primer ต่างๆบางทีมันมีส่วนผสมของพวก dimethicone หรือพวกซิลิโคนนะคะทุกคนถ้าล้างออกไม่หมดมันจะอุดตันแล้วก็เกิดปัญหาผิวได้อย่างเช่นพวกสิวหรือทำให้ผิวแบบมันหมองคล้ำหรืออักเสบแพ้ง่ายได้นะคะฉะนั้นเจ๊จะเริ่มล้างผิวนะคะด้วยการใช้ cleansing oil ก่อนนะคะเป็นการละลายพวกเครื่องสำอางออกนะจ๊ะมา อันนี้จะเป็น Makeup Remover นะทุกคน เจ๊ก็จะหยดใส่สำลีไว้เลย แล้วก็แปะในส่วนที่เป็นเครื่องสำอางกันน้ำเอาออกก่อน นี่ ตอนนี้เจ๊ยังมีน้ำมันอยู่บนหน้าเหลืออยู่ใช่ปะน้ำมัน cleansing oil เนี่ยเจ๊จะใช้ Foreo ในการนวดหน้าแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกออกไปด้วยเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ไปล้างหน้าจ้ะ แล้วตอนที่หน้ายังมีน้ำอยู่บนหน้าอย่างเงี้ยนะคะ หน้าเปียกๆอย่างเงี้ยเราก็สครับเลยทันทีนะจ๊ะทุกคน เจ๊ก็จะใช้มาส์กมะขามสูตรต้นตำรับนะคะ ของเจ้านางมาส์กลงไปจริงๆเขาตั้งชื่อว่าเป็นมาส์กแต่มันเป็นสครับนะทุกคน เนื้อมันก็จะแบบละเอียดมากๆ สิ่งที่เจ๊ชอบตัวมาส์กมะขามสูตรต้นตำรับของเจ้านางนะ นอกจากจะเป็นตัว ingredient ของเขานะ ก็คือตัวอนุภาคของตัวขัดอะที่เล็กมากอะคือเจ๊เป็นคนผิวบอบบางมาก ถ้าเกิดว่าใช้เม็ดสครับใหญ่อะมันจะมีความบาดผิวได้ทุกคน ผิวมันจะมีรอยขีดข่วนหรือเป็นแผล ฉะนั้นการที่ <laughs> สครับผิวของเจ๊อะเจ๊ก็ต้องเลือกไอ้ที่มันแบบว่าทำให้ผิวมันระคายเคืองแบบน้อยที่สุดหรือแทบจะไม่มีโอกาสเกิดได้เลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เจ๊อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ย ก่อนที่จะสครับหน้าทุกคนต้องรู้ 3 อย่างด้วยกัน อันนี้ระหว่างที่สครับไปด้วยจะบอกไปด้วยนะจ๊ะ 1 ต้องรู้ประเภทผิวจ้ะ การรู้ประเภทผิวของเราเป็นอะไรที่โคตรสำคัญเลยนะ เพราะว่าเราต้องเลือกสครับให้มันเหมาะกับประเภทผิวของเราแล้วก็ปัญหาผิวของเราด้วย อย่างคนผิวธรรมดาอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ก็อาจจะใช้สครับได้เกือบทุกอย่างนะคะ เพราะว่าผิวเขาเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่มันไปไม่แห้งไปไม่บอบบางหรือไวต่อสารเคมีจนเกินไปก็คือคนผิวประเภทนี้คือสบายๆทุกคน ตามกล่องเขาบอกว่าถ้าเรามาร์กหน้าให้ทิ้งไว้ 3-5 นาที แต่ถ้ามาร์กผิวตัวเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ฉะนั้นเจ๊จะมีเวลาประมาณ 5 นาทีในการเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะคะว่าก่อนที่จะสครับหน้าต้องรู้อะไรบ้างนะคะทุกคนอ่ะเมื่อกี้ผิวธรรมดาไปแล้วใช่ปะถ้าเป็นผิวมันล่ะ ผิวมันเนี่ยแน่นอนมีน้ำมันอยู่บนผิวเยอะอยู่แล้วว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกสครับที่มีส่วนผสมของน้ำมัน เพราะไม่งั้นหน้ามันก็จะมันไปกันใหญ่ แล้วก็เลือกสครับอะที่เขาเคลมมาในเรื่องของการขจัดสิ่งสกปรกอย่างล้ำลึกหรือพวกสิวหัวดำอะไรประมาณนี้เพราะว่าคนผิวมันอะสภาพผิวคือเกิดสิวได้ง่ายใช่ปะฉะนั้นก็ต้องเลือกสครับที่มีอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนผิวมันไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องพวกขนาดของเม็ดสครับเท่าไหร่นะคะ คนผิวแห้งเนี่ยอันนี้สำคัญมากคือเจ๊เลย และผิวบอบบางก็คือเจ๊อีกนะคะ คนผิวแห้งก็ต้องเลือกพวกสครับอะที่มันแบบทำให้ผิวที่มันแห้งมันมีความชุ่มขึ้นมา ก็คือเลือกสครับที่มันมีพวกบำรุงที่ทำให้ผิวมันชุ่มชื้น อย่างในนี้ก็จะมีส่วนผสมกับพวกนมสดน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยว่านหางเขามีว่านหางจระเข้ด้วยนะเนี่ยนะมีว่านหางจระเข้ด้วยอย่างเงี้ยใช่ป่ะทำให้ผิวมันชุ่มชื่นดูสดชื่นขึ้นมา คือในท้องตลาดมันมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสครับเยอะมาก หลากหลายประเภทของเม็ดสครับ หลากหลายขนาดของเม็ดสครับ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆใช่ปะเราก็ต้องเลือกดูดีๆทุกคน เม็ดสครับที่มีความเล็กแล้วก็ละเอียดก็จะสามารถใช้ได้บ่อย แล้วก็ใช้ได้กับผิวบอบบาง แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดสครับที่มีความอนุภาคใหญ่หน่อย ก็อาจจะใช้ได้น้อยกว่า เพราะว่าขนาดแล้วก็ความแข็งของเม็ดสครับมันมีมากกว่าใช่ปะมันก็ทำให้ผิวมีการขูดหรือเกิดการรบกวนได้มากกว่า ถ้าเกิดใช้บ่อยๆนะคะ มากกว่าตัวที่เม็ดสครับมันละเอียดละเอียดใช่ปะ และในกรณีของการสครับผิวหน้าเนี่ยส่วนผสมเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เจ๊ก็เลยค่อนข้างที่จะชอบสครับที่เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ พวกขมิ้นหรือมะขามอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากพืชนั่นเองทุกคน แต่ก็นั่นแหละค่ะมันต้องดูรวมๆกันทั้ง 3 อย่างนะคะ ก็คือทั้งสภาพผิวแล้วก็เม็ดสครับด้วย ส่วนผสมเป็นพืช 100% ก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเม็ดสครับไม่ละเอียดเจ๊ก็อาจจะแบบขอบายเพราะว่าผิวบอบบางนะคะ แต่อันนี้ก็คือมีทั้ง 3 อย่างเลยก็คือส่วนผสมดีมาจากธรรมชาติ 100% นะคะ เม็ดสครับเล็กมาก แล้วก็เหมาะกับผิวบอบบางอย่างเจ๊ใช้ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือถ้าเกิดเป็นผิวบอบบางหรือแพ้ง่ายแบบเจ๊อาจจะต้องดูคุณสมบัติอื่นๆด้วยอย่างเช่นพวกส่วนผสมจากน้ำหอมหรือกลิ่นด้วยเช่นกันนะคะจะครบ5นาทีแล้วเดี๋ยวเจ๊ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ตัวมาส์กมะขามสูตรต้นตำรับของเจ้านางตัวนี้นะคะ ก็คือพอมาส์กครบ 3-5 นาทีบนใบหน้าแล้วเนี่ยเจ๊จะทำให้หน้าเปียกๆใช่ปะแล้วค่อยเอามือเนี่ยในการสครับเบาๆนะคะ ไม่ต้องสครับเยอะนะเพราะเขามีส่วนผสมของมะขามอยู่แล้ว มันเป็น AHA ในการผลัดเซลล์ผิวธรรมชาติอยู่แล้วเราก็แค่คลึงๆเล็กน้อยนะคะแล้วก็ล้างออกจากนั้นก็ซับหน้าแห้งแล้วก็บำรุงผิวต่อไปได้เลย โอเคล้างหน้าเสร็จแล้วเจ๊ก็จะลงสกินแคร์ให้ดูด้วยนะจ๊ะทุกคนสกินแคร์ของเจ๊เนี่ยเจ๊ก็จะลงเริ่มจากโทนเนอร์นะจ๊ะ เซรั่ม oil serum แล้วก็ครีม ช่วงนี้เจ๊มีเวลาในการประทินผิวเยอะมากผิวมันก็เลยแบบดีขึ้นแล้วก็มีความแบบใสเด้งขึ้นนะคะโอ้อีกอย่างหนึ่งนะเรื่องสครับผิวนะไม่ได้มีประโยชน์แค่การลอกเอาพวกเซลล์ขี้ไคลที่ตายออกอย่างเดียวนะทุกคนมันมีประโยชน์ในเรื่องของการทาสกินแคร์ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้พวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วมันทับถมทับถมทับถมชั้นขี้ไคลนะมันทับถมกันจนแบบหนาๆหรือเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนอกจากมันจะทำให้ผิวที่แบบเป็นผิวใหม่ที่มันสดใสสดใสที่มันอยู่ข้างใต้มันไม่ได้เผยตัวออกมาทำให้หน้ามันดูหมองคล้ำแล้วมันแห้งกร้านแล้วใช่ป่ะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือมันจะทำให้การลงสกินแคร์แพงๆของเราทั้งหมดเนี่ยมันไม่ไปถึงผิวข้างล่างที่มันมีชีวิตนะคะทุกคนมันก็จะโดนไอ้ชั้นขี้ไคลอ่ะจับอมมาไว้นะจ๊ะมันก็เป็นการแบบโอ้เสียของเปล่าว่ะฉะนั้นการสครับผิวเลยเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญมากสำหรับเจ๊นะคะเพราะว่าอายุมากขึ้นแล้ว cycle ในการผลัดเซลล์ผิวมันเปลี่ยนไปอ่ะทุกคนปกติผิวมันจะผลัดประมาณ 28-30 วันใช่ปะแต่พอเราแก่ขึ้นอ่ะมันจะนานกว่านั้นเว้ยถ้าเกิดว่าไม่ช่วยหรือไม่กระตุ้นมันให้มันผลัดออกมามันก็จะกลายเป็นการทับถมแล้วผิวมันก็จะดูแห้งดูกร้านดูหมองมันก็จะดูแบบไม่สดใสสักทีวะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสครับผิวนะคะทุกคนคะอยากให้เห็นวิดีโอก่อนสครับผิวกับหลังสครับผิวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะไป แล้วนี่ก็คือในช่วงที่เจ๊เก็บผลนะคะเจ๊เก็บผลโดยการใช้กล้องไมโครสโคปเนี่ยจิ้มลงไปบนปีกจมูกนะคะแล้วก็ตรงจมูกเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีไขมันอุดตันเยอะมากทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวอักเสบต่อไปได้นะคะแต่พอใช้ตัวมาส์กมะขามสูตรต้นตำรับของเจ้านางไป2อาทิตย์นะคะผิวมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยนะคะคือผิวเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวไขมันอุดตันอ่ะมันมีความน้อยลงแล้วผิวก็จะมีความสว่างขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเจ๊ลงสกินแคร์ต่างๆเนี่ยเจ๊รู้สึกว่าผิวว่ามันมีความอิ่มฟูมากกว่าเดิมอ่ะทุกคนนี่จะเป็นสิ่งที่เจ๊อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยการสครับผิวมันสำคัญอย่างไรนะคะทุกคนคะและที่สำคัญคืออย่าสครับแต่หน้าอย่างเดียวแล้วลืมตัวนะคะเพราะว่าผิวตัวก็จะเป็นผิวที่เกิดการทับถมของชั้นขี้ไคลได้เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นปัญหามากเช่นเดียวกันใครมีสิวหลังสิวตูดข้อศอกด้านหัวเข่าด้านส้นเท้าด้านพูดไว้เลยว่าพวกนั้นคือเกิดจากการที่เราไม่ทำความสะอาดเซลล์ผิวตายออกไปจากตัวนะคะฉะนั้นสครับหน้าแล้วก็สครับผิวตัวด้วยนะคะตัวนี้สครับได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะได้ทั้ง2อย่างนั่นแหละค่ะดูแลผิวหน้าแล้วก็อย่าลืมดูแลผิวตัวด้วยนะจ๊ะตัวนี้มะขามสูตรต้นตำรับของเจ้านางนะคะราคา259 บาทเด้อซื้อได้ที่ Shopee เพจของเจ้านางไทยแลนด์นะคะแล้วก็ Line แอดเจ้านางไทยแลนด์นะคะหรือ Eve and Boy Lotus Beautrium หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้นะคะอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวเจ๊ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนฝ่าความขี้เกียจแล้วออกมาดูแลผิวกันนะคะทุกคนคะคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube และถ้าเกิดว่าใครดูใน Facebook Fanpage กด Follow แล้วกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะไม่งั้น Facebook ไม่ค่อยให้เรามาเจอกันเนาะคืนนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนกราบสวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์จ้าบาย